สาม ดูนะลูกนะ น้อยกว่าลบ สี่ เอ็ม ลบ ยี่สิบสี่ เราให้ข้อแนะนำแนะแนวแล้วว่าการทำงานฉันจะง่ายเมื่อจัดกลุ่ม ตัวเลข อยู่ฝั่งตัวเลข ตัวแปรฉันอยู่ฝั่งตัวแปร ทีนี้ตัวแปรเราจะยึด ถามว่าหนูยึดแบบไหนไม่ผิด จะยึดด้านซ้ายวางไว้ด้านซ้ายก็ได้ ด้านขวาก็ได้ แต่สังเกตเรามองเห็นแล้วว่ามี เก้า เอ็ม ขอยึดที่ เก้า เอ็ม ตัวแปรฉันอยู่ฝั่ง ซ้าย
ย้ายไปฝั่งไปบวก
ถ้าฝั่งนี้มันมากกว่า ข้อแนะนำก็ควรไปฝั่งที่มากกว่าเพื่อให้การลบตัวแปรไม่ติดลบ เก็ตไหมลูก อ่ะ ครูได้ เก้า เอ็ม ทำยังไง เก้า เอ็ม จะมาอยู่ด้วยกัน เออ เราใช้สมบัติการบวกเข้าของการไม่เท่ากันใช้คล่องแล้วพูดติดปาก จากบวกเป็นลบลบเป็นบวก ข้อนี้เป็นอะไร ลบสี่ อ่ะ จัดด้านใหม่ ก็กลายเป็นบวก สี่ เอ็ม น้อยกว่าเหมือนเดิมนะ น้อยกว่าเหมือนเดิม ทีนี้มีคนเข้าใจผิดอีกแล้ว ผมเห็นคุณครู ตรงข้ามเครื่องหมายตลอดเลย ผมคิดว่าอย่างนี้ถูกไหมครับ อ่ะ แน่นอน หกสิบสาม สมบัติการไม่เท่ากันของการบวก ลบ หกสิบสาม เป็น อ่า มันจะเป็นบวก หกสิบสาม ทีนี้มีขั้นตอนนี้ อ่ะ มีคนจัดให้ครู ครูครับผมเห็นแล้ว จากลบผมจัดเลยเป็น บวกถูกไหม ไม่ เพราะว่า ยี่สิบสี่ อยู่ฝั่งขวา โดยที่เราไม่ได้ไปแตะต้องมาฝั่งไหนเลย อยู่ฝั่งขวาเหมือนเดิม ฉะนั้น เราก็จัดรูปมันยังอยู่ในรูปเดิม ไม่ใช่เครื่องหมายเปลี่ยนนะ เป็นเท่าไหร่ ลบที่รัก ลบลูก เมื่อกี้แม่มีเพื่อนถามครูว่า ครูครับ ผมเห็นละ ลบ พอผมเอาลงมาผมเป็นบวก ไม่ใช่นะ มันอยู่ด้านเดิม มันอยู่ด้านเดิม เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่พี่
เครื่องหมายบวกให้ผมมาตอนแรกผมใส่ลบ
เอา ก็ครูดูจากรูปของเราที่เครื่องหมายแล้วครูบอกว่าโดยภาพรวมอะดูภาพรวมเออใช่ลูกแต่ปรากฏว่าลืมดูเครื่องหมายต้องคูณเข้าด้วย โอเคไหมลูก เออ อ่ะ ได้เท่าไหร่พี่ เก้า เอ็ม รวมกับ สี่ เอ็ม โอเค มาดีมาดี สิบสาม เอ็ม น้อยกว่า เอ้ยเยี่ยมมากทีนี้ ข้อนี้ลงตัวไหมเอ่ย ลงตัวอ่ะ แก้สมการต่อสิบสามกับ m มัน คูณสมบัติของการไม่เท่ากันของการคูณ เราจะรู้เลยว่านำมา หารข้อนี้ลงตัวไหมครับ ลงตัวได้เท่าไหร่พี่เออถูกต้องเก่งมากเก่งมาก ถามว่าข้อนี้ จุดโปร่งหรือทึบ โปร่งไปทางซ้ายหรือขวา มันชี้ไปทางไหนเออ ทำไมตอนสอบไม่ตอบอย่างนี้
มันตอนสอบครู
ตอนสอบมันรวนหมดใช่ไหม
แล้วครูครูยืนดูผมมามันกดดันอ่ะ
คนเราก็อย่างนี้แหละนะ อ่ะ
ครูยืนดูกดดันอ่ะ
เฮ้ย ถึงครูจะยืนดูหรือไม่ยืนดูมันคือกำลังใจที่ครูมอบให้แต่กลายเป็นว่าทำยังไงครูยืนมองผมตื่นเต้น
ไม่ครูยืนดูไม่ยืนดูก็ศูนย์เหมือนเดิม
เออเห็นไหม สิ้นสุดเรื่องการย้ำการแก้อสมการแล้วนะจะขอขึ้นโจทย์ปัญหาแล้วนะ ไม่งั้นงานเราไม่ขยับนะลูกอ่ะสรุปอีกครั้ง ในเรื่องการแก้ใช้ไม่คล่องยกมือ ได้ยอมรับเลย โอเค เดี๋ยวเราเตรียมนัดเจอกันคาบเสริม
อ้าวอ้าว
เอา เราก็ต้องแสดงสปิริตสิฉันไม่ได้ฉันพร้อมที่จะทบทวนฉันพร้อมที่จะเติมเต็มให้นะ เรียนห้องไหน เดี๋ยวเรียนห้อง ไม่ไม่ครับคนที่ได้ เราไม่มาแต่ว่าถ้าคนที่ได้อยากมาเพิ่มพูนความเข้าใจก็ได้ โอเคไหม
เรียนที่ห้องไหน
อ่า ห้องครูสองสามสี่ แต่จะนัด
ห้องหมวดเหรอครู
อ่าเป็นห้องเรียนรวมลูกคำว่าเรียนรวมคือไม่ใช่ห้องแต่จะไปยกห้องมันก็จะมีประเภทที่ใครที่ต้องมาเสริมมาเติมความรู้โอเคไหมก็จะมีห้องสองห้องสามห้อง ห้องหกเดี๋ยวห้องหกครูให้คุณเน็ต เป็นอีกห้องเลย เพราะห้องหกคุณเน็ตสอนห้องเจ็ด ห้องแปด ใครได้อยากมาเสริมมาเติมความรู้ได้แต่ถ้าใครคิดว่าพอเพียงแล้วในเรื่องของความรู้อันนี้เราไม่ว่ากัน แต่ต้องเป็นหลังจากคาบที่เราเรียนเสร็จนะลูกนะต้องเข้าใจกันนะเพราะว่าคาบในห้องหนึ่งแหละนักเรียนทุกคนครูอาจจะดูไม่ได้ทั่วถึงในเรื่องของการทำงานแต่แน่นอนถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้เราก็ต้องมาเสริมมาเติมความรู้ความเข้าใจกันใหม่ จะนัดว่าวันไหนในสัปดาห์หน้า โอเคไหม
สอนกี่คาบครับ
สอนคาบเดียวลูกสอนคาบเดียว
แล้วคาบยังไม่เข้าใจ
ถ้าคาบเดียวไม่เข้าเลยก็อีกวันเพราะมันจะเย็นเกินสำหรับการเดินทางโอ้ยสุภนายสุภนายตั้งใจมาก สุภนายบอกว่าผมอยากมาเสริมทุกวัน
ไปฝั่งฝั่งซ้าย
โอ้ยมีดนตรีในหัวใจด้วย
ไปทางเลขสอง
อ่ะ
จะบอกครูเรื่องจริงก็คือ